สวัสดีครับผม สวัสดีกับวันดีๆนะครับผมนะวันนี้นะ วันดีๆเลยนะครับผมนะฝนลงเม็ดยิ้มยิ้ม <laughs> มาทักทายพี่น้องกับเมนูกระเพาะปลานะครับผมนะในถาดนี้นะครับผม กระเพาะปลานะครับผมนะ มาอีกแล้วนะครับผมนะรถเล่ขาย <laughs> รถเล่ขายนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะในความ ไม่เงียบ <laughs> ว่า มีเสียงรบกวนนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะ กระเพาะปลานะครับผมวันนี้มาทักทายพี่น้องด้วยกระเพาะปลา อืม อร่อยอร่อย รถขายรถ รถขายน้ำปลา อืม อร่อยอยู่นะ นานๆทานทีนะครับผมนะสำหรับเมนูนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้าน <laughs> ที่ทำงานไม่มีขายนะครับผม อืม น้ำซุปนี่หวานมากเลย อืม อร่อยบอกต่อครับผม เจ้านี้อยู่ทางเข้าตลาดบ้านแพนนะครับผมนะ เข้าไปข้างหลังนะครับผมตรงตรงเอ่อปรับปลานะครับผมนะร้านนี้นะ ขอแนะนำเลยอร่อยอร่อย เดี๋ยวคลิปไหนนะครับผมหน้าที่ผมได้ไป ไปไปซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอามาแบ่งปันนะครับผมว่าว่าร้านเขาตั้งอยู่ที่ไหนครับผม <laughs> ส่วนคลิปไหนที่ผมทำเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ไอ ไม่ได้บอกแล้วกันนะครับผมนะว่าทำเองทำเองครับ <laughs> แต่วันนี้ซื้อมาครับผม ร้านจะอยู่ทางเข้าหลังตลาดของเอ่อตลาดบ้านแพนนะครับ เข้าไปตรงซอยประปาเลย อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะ อยู่ติดกับถนนแหละ เลอะ <laughs> เอาครับผม อร่อยมากเลยน้ำซุปหวานนะครับผมนะ น้ำซุปเขาหวานมาก แล้วก็ คือลงตัวนะกลมกล่อมเลยล่ะ ยังไงวันนี้นะครับผมนะ ผมก็พาพี่พาน้องมานั่งทาน กระเพาะปลา พร้อมบรรยากาศดีๆนะครับผมนะวันนี้นะ ฝนตก ลินลินลงเม็ดโปเปโปเป <laughs> นะครับผมแต่ก็หยุดไปแล้วแหละนะ แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่ ตอนแรกเนี่ยมันมีฝนลงเม็ดอยู่นะครับผม พาพี่พาน้องนะครับผมนะมาดูบรรยากาศด้วยนะครับผมนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมนะเที่ยวให้สนุกนะครับผม <laughs> เป็นวันหยุด ของหลาย ๆ ท่านนะครับผมนะส่วนท่านไหนที่ทำงานอยู่ก็ขอสู้ๆนะครับผมนะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะครับผม เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ผมเองก็ขอล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ สวัสดีครับ